สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาเข้าไปสู่ช่วงของ Happy Health Happy Life นะครับ เราจะพาไปรู้จักกับ LS Support กันนะฮะ นะฮะ ลักษณะงานในบริษัทของเราเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเราจะใช้แรงกันนะครับ และยกของหนัก ซึ่งมันมีอาการที่จะเกิดขึ้นได้คือปวดหลังนั่นเอง บางตำแหน่งงานในบริษัทนะครับ ส่วนใหญ่แล้วจะมีลักษณะงานในการใช้แรงและยกของหนัก ซึ่งอาจจะเกิดอาการปวดหลังได้ หรืออาจจะเกิดโรคแทรกซ้อนอื่นจากการทำงานได้ เช่น กระดูกทับเส้น หมอนรองกระดูกเคลื่อน และกล้ามเนื้ออักเสบนะครับ เราจึงจำเป็นต้องใช้ LS Support กันนะครับ
ลักษณะของ LS Support ประกอบด้วย หนึ่ง สายสะพาย สอง แผ่นแปะด้านใน สาม แผ่นแปะยืด สี่ แกนเหล็กตรงกลางเพื่อพยุงกระดูกสันหลัง วิธีการใส่ LS Support หนึ่ง คล้องสายสะพาย สอง ใช้มือสองข้างจับแผ่นแปะ ให้อยู่กึ่งกลาง โดยให้แนวแกนเหล็กทั้งสองข้างอยู่ตรงกลางกระดูกสันหลัง สาม แปะแผ่นแปะ ให้กระชับ ไม่หลวมหรือแน่นจนเกินไป สี่ แปะแผ่นแปะ เพื่อเพิ่มความกระชับมากยิ่งขึ้น
ประโยชน์ของการใช้ LS Support นะครับ หนึ่ง ลดอาการปวดหลังส่วนเอว สอง ลดแรงกดที่หมอนรองกระดูกสันหลัง สาม ช่วยพยุงกระดูกสันหลังส่วนเอว ลดการเคลื่อนไหวบริเวณกระดูกสันหลังส่วนเอว สี่ เพื่อควบคุมให้กระดูกสันหลังส่วนเอวอยู่ในแนวปกติ ห้า ลดการทำงานของกล้ามเนื้อหลังส่วนเอว หากมีข้อสงสัยในการใส่ LS Support สามารถเข้ามาสอบถามได้ที่ห้องพยาบาลนะครับ สวัสดีครับ